ก็วันนี้ผมจะมานำเสนอ Big Camera นะฮะ อาจารย์ เสียงมันสะท้อน โอเค Big Camera นะครับ ศูนย์รวมกล้องดิจิทัลฮะ โดยภาพรวมธุรกิจของ Big Camera นะครับ ก็เป็นร้านค้า ปลีก ขายกล้องถ่ายภาพแล้วก็อุปกรณ์ถ่ายภาพนะฮะ แล้วก็เขาเนี่ยก่อตั้งในปี สองห้าสี่ศูนย์ แล้วก็เขาใช้เวลาประมาณ สิบ กว่าปีนะครับ แล้วเขาก็แปรผันจากจากการค้าขายส่งมาเป็นค้าขายปลีกให้ลูกค้าโดยตรง วิสัยทัศน์นะครับของ Big Camera คือมุ่งมั่นเป็นศูนย์รวมอุปกรณ์ถ่ายภาพครบวงจรแห่งแห่งแรกนะครับ ในความคิดของลูกค้า ก็คือเขาต้องการจะเป็น Top of Mind นะฮะเรื่องกล้องนะฮะ ส่วนภารกิจนะครับก็คือการตอบสนองนะครับ ทุกความต้องการของลูกค้าด้านการบันทึกภาพ แล้วก็ ตอบโจทย์ด้วยสินค้าที่หลากหลายนะฮะแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของทุกคนนะครับ แหล่งที่มารายได้ของเขานะครับ ก็คือ มีการจำหน่ายสินค้าปลีก มีการบริการแล้วก็ทำหน้าที่เป็นโอเปอเรเตอร์นะครับ โดยสำหรับร้านค้าจำหน่ายสินค้าปลีกนะครับ เขาจะมีอยู่ สาม ร้านหลักๆ ด้วยกันก็คือ Big Camera Big Camera Galleria แล้วก็ Exclusive by Big Camera นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า สาม ร้านนี้ ขายกล้องเหมือนกัน แต่ว่า target ไม่เหมือนกัน Big Camera นะครับเขาเขาก็จะเน้นขายสินค้าอุปกรณ์ปลีกนะครับ ที่มีหลากหลาย แล้วก็ราคาเข้าถึงง่าย ก็คือเน้นไปยัง ผู้ที่เดินอยู่ในห้างทั่วไปฮะที่ไม่ได้แบบ อาจจะสนใจในกล้อง แต่ว่าไม่ได้แบบเป็น professional มาก อันที่สองนะครับเป็น Big Camera Galleria เนี่ย ซึ่ง อันนี้ก็เขาก็จะ step up ขึ้นมา ก็คือเขาจะเน้นวางร้านในที่ที่แบบว่า มีมีสไตล์ขึ้นมาหน่อยก็คือไปวางร้านในแบบสยามหรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ย ก็จะออกแบบมาให้ลูกค้าที่แบบเป็นไลฟ์สไตล์มีมีเงินนะมีเงิน ส่วน Exclusive by Big Camera นะครับ เอ่อ Exclusive by Big Camera เนี่ยจะเป็นร้าน Experience Store ซึ่ง Experience Store คือเขาต้องการจะออกแบบ Experience ให้คนที่เขาทำด้านวิดีโอสตรีมมิ่งหรือว่าเป็น Influencer ซึ่งเขาก็มี อุปกรณ์ครบครันด้านวิดีโอ แล้วก็มีคนที่สามารถแบบสอน ทำเวิร์กช็อปอะไรด้านวิดีโอให้ให้สอนได้ฮะเป็น coaching ให้ได้ นี่นะฮะรูป Big Camera Galleria Exclusive เอ่อ Exclusive ก็จะมีร้านตั้งอยู่ที่ร้านเดียวก็คือใน Central World ต่อไปนะครับ บริการ Big Camera นะครับ provide บริการอยู่ สอง รูปแบบ เพิ่มเพิ่มจากมาการขายปลีกนะฮะ อย่างแรกคือ Big Camera Care ก็นึกถึงคล้ายๆกับ Apple Care ก็คือเขาจะขายเป็นประกันเพิ่มจากตัวประกันกล้องอยู่แล้ว แล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็มาเหมือนแบบเป็นตัวแทนศูนย์ซ่อมนะฮะ คือสมมุติว่าอุปกรณ์ไหนที่ตัวผู้จำหน่ายเนี่ยเขาไม่สะดวกรับบริการตรงนี้ Big Camera ก็เป็นคนจัดการซ่อมให้ แล้วก็เอานำเข้าอุปกรณ์ชิ้นที่ต้องเอามาเปลี่ยนมาให้ ส่วนอันที่สองก็คือ Pop Print ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นรูปแบบการบริการของเขาที่เขาเคยทำมาก่อน ชื่อชื่ออย่างหนึ่งก็คือ Big Camera Image Plus ซึ่ง Image Plus เนี่ยเป็นบริการเอ่อทำตัว Canvas ปริ้นรูปภาพปริ้นงานนะฮะทำ photobook ซึ่ง Pop Print เนี่ยเป็นการ rebrand ของเขาเพื่อที่แบบว่าจะออกแบบมาให้ผู้ใช้ยุคใหม่วัยรุ่นอะไรประมาณนี้ฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นร้านร้านแยกออกมา แล้วก็มีเป็นอยู่ใน kiosk เป็นบิ๊กในร้าน Big Camera อีกเจ็ดสาขาฮะแบบมีตั้งแต่รับล้างรูปจนถึงปริ้นงาน print canvas ทำ photobook อย่างเงี้ยสุดท้ายนะครับก็คือ Service Operator เอ่อตัว Big Camera เองเขาได้รับการยอมรับจากตัวเอ่อ เอ เอส Televis นะฮะได้ทำร้านเป็น Service Operator ก็คือเหมือนไปเป็น partner กันนะฮะดำเนินร้านให้ เอ เอส ครับ ก็ขายโทรศัพท์อะไรพวกนี้เหมือนกัน มีร้าน Photoshop Wonder Photoshop by Fujifilm นะฮะ ซึ่งไอ้ Wonder Photoshop เนี่ยเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งของ Fujifilm อยู่แล้วที่เขาทำไว้ในต่างประเทศ แล้วตัว Big Camera ก็ได้รับมาทำต่อในไทยครับ แล้วก็มี ดี เจ ไอ ดี เจ ไอ Thailand เป็น Experience Store เหมือนกัน อันนี้ก็จะเน้นขายพวกโดรนอะไรพวกนี้ แล้วก็มีการสอนใช้ฮะกลยุทธ์ทางการตลาดของ Big Camera นะครับ เขาเน้นขยายสาขานะฮะมีสาขามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศ ขยายบริการครบวงจร คือเขาสามารถรับมาตั้งแต่ซื้อบริการหลังการขาย แล้วก็มีปริ้นพ่วงหมดเลย มีสอนใช้ด้วย จัดงานแสดงสินค้า Big Big Pro Day เป็นแบบเหมือนถ้าใครถ้าใครสนใจด้านคอมก็จะเป็นแบบคอมหมาใช่ไหม เขาจะมีแบบของกล้องก็มี Big Big Pro Day มีโปรโมชั่นกล้องขาย จัดการกิจกรรมกิจกรรมเวิร์กช็อป ก็ สอนกล้องวิธีการใช้กล้องวิธีการถ่ายรูปนะฮะ โซเชียลมีเดีย ร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ให้อินฟลูเอนเซอร์ไปรีวิวกล้องเขา แล้วก็นะฮะจัดการส่งเสริมการขายลดราคาโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม ร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจร่วมมือกับบริษัทกล้องอย่าง Canon หรือ Leica อะไรพวกนี้นะฮะทำเป็นอีเวนต์เล็กๆให้กับบริษัทเป็นแบรนด์นะฮะ นี่ อันนี้ก็ด้านซ้ายก็จะเป็นแบบเวิร์กช็อปโดรน ด้านขวาก็จะเป็นแบบจัดร่วมมือกับ Leica แล้วก็ทำกันเป็นอีเวนต์เล็กๆครับ showcase เอ่อความสามารถทางการตลาดเขาก็คือหลักๆแล้วก็คือเขาสามารถทำได้ครบทุกวงจรครับก็คือรู้ตั้งแต่ขาย อุปกรณ์แต่งภาพ ดูแลรับประกันซ่อมแซมทำ photobook ปริ้นงาน สอนล้างฟิล์มทำได้ทุกอย่างครับ ก็ สุดท้ายแล้วครับผลประกอบการของเขาก็ เท่านี้ครับ กำไรสุทธิ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยส่วนใหญ่แล้วมาจากการบริการครับ หมดแล้วครับ
โอเคก็มีนิดเดียวนะครับ ก็คือตบมือให้เพื่อนก่อน มีนิดเดียวก็คือ เอ่อสิ่งที่ลืมไปนะสิ่งที่ลืมไปคือค้าปลีกคืออะไรนะ การเลือกการ merchandising หรือการหาสินค้าเข้ามาที่ร้าน
อ่า
อันนี้สำคัญไหมว่าเขาต้องไปเลือกเอาของโซนี่มาวาง หรือไปเอาของไลก้ามาวาง หรือว่าในร้านควรจะมีขาตั้งกล้องกี่เปอร์เซ็นต์ ควรจะมีกล้องกี่เปอร์เซ็นต์ เลนส์กี่เปอร์เซ็นต์โดรนกี่เปอร์เซ็นต์พวกนี้สำคัญเหรอเขาไหม
สำคัญฮะเขามีการแบ่งแยกอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยไอ้พวกเนี้ยสมมติว่าถ้าเป็นแบบร้าน
อืม
Big Camera ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นกล้องเน้นกล้องธรรมดา
อืม อ่ะ
ส่วนถ้าเป็นแบบ Exclusive ร้าน Exclusive ของเขาก็คือเน้นเป็นกล้องถ่ายรูปกล้องวิไม่ได้กล้องถ่ายรูปกล้องวิดีโอนะฮะ
อืม
กล้องอัดวิดีโอ
อ่ะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะที่อาจารย์หายไป อันที่สอง
อ่ะ
ถ้ามีพูดถึงการอบรมคนให้มีความเชี่ยวชาญการอธิบายอะไรต่างๆไหม
มีครับ
อืม
ทุกร้านของเขาพนักงานของเขาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญสามารถปรึกษาให้ได้
อ่า
ครับ
พวกนี้อยู่ในมิติการตลาดไหม
อยู่ครับ
ลืมเขียนเหรอลืมเขียน
ผมน่าผมน่าจะเขียนไว้แต่ผมลืมพูด
ไม่เป็นไรอันนี้อาจารย์แนะนำไปเอากรอบนี้นะกรอบนี้นะ
ครับ
ส่วนผสมค้าปลีก
ส่วนผสมค้าปลีก
แล้วเดี๋ยวกลับมาทำอีหน้านี้ใหม่
ส่วนผสมค้าปลีก
ไปเอาตรงนี้มาก่อนเอาไอ้ keyword กว้างๆเนี่ยไปทีส่วนผสมค้าปลีกประกอบด้วยอะไรบ้าง มันจะถ้าเจอที่ถูกต้องจะมีทำเล
ได้
มีการส่วนผสมสินค้า มีเรื่องของการพัฒนาคนเรื่องของลักษณะทางกายภาพ มีเรื่องของราคาอะไรพวกเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ยลองถ้า search เจอถูกต้องไหม นะครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ